เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง ถ้าชอบแบบหล่อเท่กร้าวใจให้ไปทางคุณจักรแต่ถ้าชอบคนซื่อจริงใจก็ต้องครูแจ็คจากใจพิสุทธิ์เท่านั้นค่ะเรื่องนี้ต้องขยี้จ็อบธัชพลที่รับบทนี้ทั้งการเป็นครูพละซึ่งหนุ่มจ็อบบอกว่าเข้าทางและลีลาการจีบสาวแบบครูหนุ่มคนซื่อแต่สิ่งที่ประทับใจที่สุดคือสิ่งนี้ค่ะ
ความประทับใจส่วนตัวของผมก็คือยูนิฟอร์มของครูแจ็คครับ นี่อันนี้คือชุดประจำตัวเลย เพราะฉะนั้นเวลาคนอื่นเขาเปลี่ยนฉากเปลี่ยนชุดครูแจ็คก็จะพร้อมคนแรก เพราะว่าเราสามารถเดินเข้าไปในฉากต่อไปได้เลย
มีอยู่ชุดเดียวแบบ
มีอยู่ชุดเดียว
แบบเดียว
แต่ว่ามีมีมีชุดอื่นบ้างมีครับ มีแบบว่าออกไปทำภารกิจนอกสถานที่เราก็ต้องใส่ชุดที่มันแบบ private ขึ้นมานิดนึง เป็นไงฮะ
มันใส่สบายนะ
ดูเป็นครูพละไหม
ใช่ใช่ พละสมัยเด็กๆของเราแบบเป็นอย่างนี้เลยไหม
เป็นแบบนี้เลยครับ แล้วผมจะชอบครูพละผมมาก เพราะตอนเด็กผมชอบฟุตบอล แล้วครูพละเขาก็จะแบบเวลาเลิกเรียนเขาก็จะมา train มาสอนอะไรก็จะรักครูพละมาก แต่ว่า ก็นั่นแหละครับ ตอนเด็กก็ดื้อ ครูก็จะเริ่มไม่ค่อยรักเราเหมือนกัน <laughs> ผมว่า character ครูแจ็คในการจีบสาวนี่ทุกคนน่าจะแบบเอ็นดูเขานะเขาแบบว่า เป็นคนซื่อ ค่อนข้างไปทางบื้อด้วยซ้ำมีคนแนะนำให้เอาดอกไม้ไปให้สาว ก็ไปซื้อพวงมาลัยมาให้ <laughs> จะเป็นจะเป็นคนแบบนี้ครับก็จะ
มีคนแบบนี้จริงๆหรอแบบว่า
มันก็น่าจะต้องมีนะ คนที่แบบ
วันนี้วันพระเหรอ
คนที่เขาซื่อๆเขาแบบว่ารักด้วยหัวใจจริงๆไง
แล้ว จ็อบธัชพลมองครูแจ็คหรือวิธีการจีบสาวของครูแจ็คเป็นยังไงบ้างคะ
ผมว่าน่ารักนะ คือผมว่าการที่คนเราเป็นยังไงแล้วแสดงออกแบบนั้นเลยอ่ะมันน่ารักมันดูแบบ มันดูใสมันดูจริงใจ คือต่อให้มันจะดูแบบ อีหยัง <laughs> แต่ว่ามันมันดูแบบมันเป็นความใสของครูแจ็คอะครับ เป็นแบบความที่เขาคิดและเชื่อแบบนั้นจริงๆ มันก็เลยดูจริงใจใช่อืม
ห่างไกลตัวจริงมากเลยสิคะอย่างเงี้ย
เออผมก็เป็นคนซื่อๆใสๆครับไม่ว่า
ยังไงก็จะรอดูมุกจีบสาวที่จริงใจของครูแจ็คนะคะแต่ว่าถ้าใครจะทำตาม บอกเลยว่า ไม่แนะนำค่ะ เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง